สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองนะคะ อีซุซุ DMAX ค่ะ รถกระบะปี ศูนย์สี่ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Direc HiLander นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะ คันนี้ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เจ้าของต้องการขายเงินสดค่ะทุกท่าน รถกระบะทำกินนะคะ สวยงามค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี คลัซชีสวย กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ เพลงเพราะ สีสันรอบคันก็ตามอายุนะคะ ก็มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาเล็กน้อยนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ราคาเบาๆนะคะ ไปใช้งานกันได้สบายๆค่ะ เอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ พร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบปี หกหก นะคะ เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สภาพสวยเลยค่ะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ดูรถได้ที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ถ้าถูกใจยังไงแนะนำให้เดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ เป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดด้วยค่ะทุกท่าน แอดมินก็เพียงพามาชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เบอร์โทรผู้ขายพร้อมรายละเอียดใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ